สวัสดีค่ะคุณท่าน วันนี้นะคะ กลับมาพบกับทางช่องปัญญาพระบ้านเหมือนเดิมค่ะ อี พี นี้เป็น อี พี ที่หนึ่งร้อยแปดสิบสองแล้วนะคะคุณท่าน จำ อี พี กันให้ดีๆนะคะ คุณท่านกำลังรับชมใน อี พี ที่หนึ่งร้อยแปดสิบสองกันค่ะ วันนี้นะคะหนูมีพระบ้านนะคะมาแบ่งปันให้กับคุณท่านได้รับชมกันนะคะ ทั้งหมด ยี่สิบสาม รายการค่ะ หากวันนี้คุณท่านสนใจศรัทธา อยากเช่าบูชารายการไหนนะคะ ให้คุณท่านแจ้งปิดเป็นหมายเลขได้เลยค่ะ หนูจะเขียนหมายเลขกำกับใต้องค์พระชัดเจนนะคะ อย่างเช่นรายการที่แปดนะคะ เป็นพระสมเด็จนะคะ รายการที่เก้าเป็นเหรียญหลวงปู่โตะค่ะหรือจะเป็นรายการที่สิบสามนะคะ เป็นนาคปกหลวงปู่ทิมนะคะ หมายเลขยี่สิบเป็นพระอาจารย์ฟั่นค่ะ สนใจองค์ไหนแจ้งปิดเป็นหมายเลขแล้วก็โทรเข้ามาสอบถามกันได้เลยนะคะ ที่เบอร์โทรศัพท์ ศูนย์ แปด เก้า หนึ่ง เก้า สอง เจ็ด หนึ่ง ห้า สาม นะคะ หรืออีกเบอร์หนึ่งนะคะ เบอร์ ศูนย์ เก้า หก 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 เจ็ด สอง หนึ่ง หนึ่ง สาม ค่ะคุณท่าน โทรมาได้ทั้งสองช่องทางกันเลยนะคะจัดส่งฟรีมีบริการเก็บเงินปลายทางค่ะ ให้สิทธิ์ท่านที่โทรเข้ามาสอบถามก่อนเป็นคนแรกนะคะ พร้อมปิดการขายให้ทันทีค่ะ แม่ค้าใจดีคุยง่ายนะคะ รายการไหนยังอยู่นะคะ หนูปิดให้เลยนะคะ คุณท่าน จัดส่งครบทุกบ้านเลยนะคะ ท่านใดที่เข้ามารับชมใหม่แล้วนะคะ อย่าลืมกดติดตามช่องปัญญากันด้วยนะคะคุณท่าน หนูลง อี พี ทุกๆวันนะคะ คุณท่านจะได้ไม่พลาดในรายการต่อๆไปเลยนะคะ เพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลานะคุณท่าน เรามาเริ่มกันที่รายการที่หนึ่งกันเลยค่ะ วันนี้นะคะ รายการที่หนึ่งนะคะ หนูขอเปิดด้วยนะคะ เป็นแหวนหลวงปู่ทิมนะคะคุณท่าน แหวนเลื่อนสมณศักดิ์หลวงปู่ทิมนะคะ พระครูภาวนาภิรัตน์นะคะ แหวนวงนี้นะคะ มาพร้อมกล่องเดิมๆเลยนะคะคุณท่าน ถือว่าโชคดีมากๆเลยนะคะ เนี่ยค่ะ ด้านในกล่องอักขระไว้ชัดเจนนะคะ ตรงหัวแหวนนะคะคุณท่านจะเป็นพระปิดตานะคะ แล้วก็เป็นลงยาสีน้ำเงินสวยสดแบบนี้เลยนะคุณท่าน หาองค์สวยๆแบบนี้ได้ยากนะคะ รายการที่หนึ่งขอเปิดแบ่งปันนะคะ ที่เจ็ดร้อยบาทพร้อมส่งเท่านั้นค่ะคุณท่าน เจ็ดร้อยบาทนะคะ เดี๋ยวหนูขออนุญาตนำออกมาให้กับคุณท่านได้รับชมกันชัดๆใกล้ๆกันเลยนะคะ นี่ค่ะคุณท่านเป็นพระปิดตาหลวงปู่ทิมนะคะ แหวนหลวงปู่ทิมค่ะ ลงยานะคะ ตัวเรือนนะคะก็จะเป็นโลหะนะคะคุณท่านแข็งแรงนะคะ นี่ค่ะ เป็นทองเหลืองนะคะ เป็นทองเหลืองนะคะคุณท่าน ด้านข้างนะคะ เป็นลายฉลุรอยจานงดงามค่ะ มาดูในตัวแหวนกันค่ะคุณท่าน นี่ค่ะ อักขระไว้นะคะ เลื่อนสมณศักดิ์นะคะ ตรงนี้นะคุณท่านต่อโค้ดหมายเลขจำนวนไว้นะคะ หลวงปู่ทิมพระครูภาวนาภิรัตน์นะคะ สวยงดงามค่ะ หากันได้ยากนะคะหนูอนุญาตสวมใส่ให้กับคุณท่านได้ชมกันนะคะ นี่ค่ะคุณท่าน ท่านผู้ชายสวมใส่ก็จะขึ้นมือมากๆเลยนะคะ งดงามมากค่ะคุณท่าน สวยงามเลยนะคะ ปิดให้ทันกันนะคะ วงนี้นะคะ แบ่งปันที่เจ็ดร้อยบาทเท่านั้นค่ะ ถัดมานะคะ มากันที่รายการที่สองค่ะ รายการที่สองรายการนี้นะคะ เป็นแหวนหลวงพ่อเดิมนะคะท่าน นี่นะคะ ด้านในกล่องนะคะ มีรูปนะคะท่านเป็นรอยเท้านะคะ ของหลวงพ่อเดิมนะคะ เป็นแหวนเดิมเลยนะคะท่าน ได้มาพร้อมกล่องค่ะ ของท่านด้านข้างตัวแหวนนะคะ เป็นโคจสีหลวงพ่อเดิมนะคะ ทั้งสองฝั่งเลยนะท่าน หัวแหวนนะคะ จะเป็นรูปหลวงพ่อเดิมนะคะ เป็นเนื้อลงยาลายธงชาติค่ะ วงนี้นะท่านเปิดหัวได้นะคะ เดี๋ยวหนูจะขออนุญาตเปิดให้กับคุณท่านชมกันเลยนะคะ นี่ค่ะ นี่ค่ะท่านเปิดได้นะคะ หัวแหวนเปิดได้ค่ะ ด้านในนะคะ ก็จะเป็นโคจสีนะคะ โคจสีหลวงพ่อเดิมนะคะ องค์ลงรักปิดทองไว้นะท่าน งดงามมากค่ะ ท่านใดได้ไปหนูขอแสดงความยินดีด้วยนะคะ วงนี้นะคะ แหวนพ่อเดิมขอเปิดแบ่งปันที่แปดร้อยบาทพร้อมส่งเท่านั้นค่ะ แปดร้อยบาทนะคะท่าน หัวแหวนเปิดได้นะคะ เป็นโคจสีหลวงพ่อเดิมด้านในค่ะ เดี๋ยวหนูให้คุณท่านชมกันชัดๆนะคะ ขออนุญาตนะคะ นี่ค่ะท่าน ด้านข้างนะคะ เป็นโคจสีนะคะ หากกล้องเบลออย่างไรต้องขออภัยคุณท่านด้วยนะคะ นี่ค่ะ ตรงหัวแหวนด้านในนะคะคุณท่าน อักขระไว้ว่าหลวงพ่อเดิมวัดหนองโพนะคะ ชัดเจนค่ะคุณท่าน องค์สวยๆเลยนะคะ แหวนพ่อเดิมนะคะ ลายธงชาติค่ะ หัวแหวนเปิดได้นะคะ เป็นโคจสีนะคะ แล้วก็ปิดได้นะคะคุณท่าน นี่ค่ะ ขออนุญาตสวมใส่นะคะ ให้คุณท่านได้เห็นกันนะคะ สวยมากๆเลยนะคะคุณท่าน ปิดให้ทันกันนะคะ แบ่งปันที่แปดร้อยบาทพร้อมส่งเท่านั้นค่ะ ถัดมานะคะ มากันที่รายการที่สามค่ะ รายการที่สาม รายการนี้นะท่านเป็นรายการพิเศษเลยนะคะ ท่านใดได้ไปหนูขอแสดงความยินดีด้วยนะคะท่าน เป็นพระปิดตามหานิยมนะคะ หลวงปู่แก้วค่ะ วัดเครือวันชลบุรีนะคะ ชุดกรรมการพิเศษห้าองค์นะคะท่าน นี่นะคะ เป็นองค์ลงรักปิดทองนะคะ สังเกตว่าจะมีคราบทองนะคะ ติดอยู่นะคะ ในแต่ละองค์ค่ะ เป็นชุดพิเศษห้าองค์แบบนี้เลยนะคะ พร้อมกล่องเดิมค่ะ ได้มาจากผู้หลักผู้ใหญ่ที่หนูเคารพรักนะคะ นี่ค่ะท่านคราบทองผิวเดิมเลยนะคะ ถ่ายจากกล้องสดค่ะ รับชมไปพร้อมๆกันเลยนะคะ สวยงดงามของท่านผิวพระเก่าเดิมตามสภาพเลยนะคะ องค์สวยสมบูรณ์เลยนะท่าน อักขระไว้ชัดเจนนะคะ ปิดตามหานิยมนะคะ ชุดนี้นะคะท่านจะได้รับทั้งหมดห้าองค์นะคะ หนูขอเปิดแบ่งปันนะคะท่าน ที่ หนึ่งพันสองร้อย บาทเท่านั้นค่ะ หนึ่งพันสองร้อย บาทนะคะ ปิดให้ทันกันนะคะ เดี๋ยวหนูให้ชมด้านหลังกันนะคะท่าน เป็นหลังแบบด้วยนะคะ นี่ค่ะ เป็นหลังแบบนะคะท่าน ปิดตาพ่อแก้วนะคะ ปิดตามหานิยมค่ะ มีเพียงแค่หนึ่งชุดเท่านั้นนะคะ แบ่งปันนะคะ หนึ่งพันสองร้อย บาทเท่านั้นค่ะท่าน ขออนุญาตวางสักครู่นะคะ เพื่อไปรายการกันต่อไปนะคะท่าน สนใจโทรเข้ามาได้เลยนะคะ ไม่อยากให้คุณท่านพลาดนะคะ ถัดมาค่ะ มากันที่รายการที่สี่ค่ะ รายการที่สี่รายการนี้นะคะ เป็นพระปิดตาหลวงปู่ไข่นะคะคุณท่าน ขออนุญาตเปิดให้ชมกันนะคะ นี่ค่ะ เป็นพระปิดตาปู่ไข่นะคะ วันนี้ได้แบ่งปันมาอีกหนึ่งองค์นะคะคุณท่าน มีคราบทองนะคะ ติดอยู่นะคะ มาพร้อมกล่องเดิมเลยนะคะคุณท่านดูสภาพผิวพระนะคะ คือคราบกุขึ้นตามซอกองค์พระเลยค่ะ รายการนี้ขอแบ่งปันนะคะที่ห้าร้อยบาทพร้อมส่งเท่านั้นค่ะ ห้าร้อยบาทนะคะ คุณท่านดูลงยันอักขระด้านหลังนะคะ พิมพ์ชัดเลยนะคะ ปิดตาปูไข่นะคะ ห้าร้อยบาทเท่านั้นค่ะ ถัดมานะคะมากันที่รายการที่ห้าค่ะ รายการที่ห้ารายการนี้นะคะท่านเป็นพระปิดตานะคะ หลวงพ่อคูณนะคะ ท่านใดนะคะที่พอทราบหรือรู้จักนะคะ องค์นี้เป็นปิดตาพ่อคูณค่ะ หารับชมกันได้ยากนะคะท่านมีคราบทององค์ลงรักปิดทองนะคะ ปิดตาพ่อคูณขอแบ่งปันที่สี่ร้อยบาทพร้อมส่งเท่านั้นค่ะท่าน สี่ร้อยบาทนะคะ งดงามมากเลยนะคะ ปิดตาพ่อคูณนะคะ สี่ร้อยบาทเท่านั้นค่ะ คราบทององค์ลงรักปิดทองนะคะ หากวันนี้นะคะ คุณท่านสนใจสององค์รับพร้อมกันนะคะ ปิดตาปูไข่กับปิดตาพ่อคูณนะคะ ถ้าสนใจสองรายการลดได้ค่ะท่าน แบ่งปันให้เป็นราคาพิเศษเลยนะคะ โทรเข้ามาสอบถามพูดคุยกันได้เลยค่ะ แม่ค้าใจดีคุยง่ายนะคะ รับทั้งสองแบ่งปันให้เป็นราคาพิเศษเลยนะคะ ลดได้นะคะคุณท่าน ถัดมาค่ะมากันที่รายการที่หกค่ะ รายการที่หกรายการนี้นะคะ เป็นเหรียญหลวงพ่อคูณนะคะท่าน วัดบ้านไร่อำเภอด่านขุนทดจังหวัดนครราชสีมาค่ะ มาพร้อมเลี่ยมเลยนะคะ นี่ค่ะ มีรอยจานชัดเจนเลยนะคะ บนเหรียญนะคะ ขอแบ่งปันนะคะ องค์นี้นะคะ พ่อคูณค่ะ ที่หกร้อยห้าสิบบาทเท่านั้นค่ะท่าน หกร้อยห้าสิบบาทนะคะ เป็นปีหนึ่งสองนะคะ รอยจานดูได้ด้วยตาเปล่าได้เลยนะคะท่าน นี่ค่ะ เป็นปีหนึ่งสองนะคะ แบ่งปันที่หกร้อยห้าสิบบาทเท่านั้นค่ะ ถัดมานะคะ มากันที่รายการที่เจ็ดค่ะ รายการที่เจ็ดรายการนี้นะคะท่าน องค์นี้น่าจะเรียกว่าสิบชาตินะคะท่าน ถ้าผิดพลาดประการใดต้องขออภัยด้วยนะคะ บางรายการหนูก็กำลังศึกษานะคะ เป็นหลวงพ่อเงินนะคะ หลวงพ่อเงินนะคะท่านสิบทิศนะคะ เขาเรียกกันว่าสิบทิศนะคะ องค์นี้นะคะ ท่านใดที่พอรู้จักนะคะ สนใจโทรเข้ามาได้เลยค่ะ เป็นหลวงพ่อเงินสิบทิศนะคะ รายการนี้ขอแบ่งปันที่ห้าร้อยห้าสิบบาทเท่านั้นค่ะท่าน ห้าร้อยห้าสิบบาทนะคะ เป็นพระกรุเดิมเลยนะคะท่าน มาพร้อมเลี่ยมนะคะ เป็นเลี่ยมใสๆเก็บผิวให้นะคะ ห้าร้อยห้าสิบบาทเท่านั้นค่ะ ถัดมานะคะ มากันที่รายการที่แปดค่ะ รายการที่แปดรายการนี้นะคะ เป็นพระสมเด็จพิมพ์ใหญ่วัดระฆังนะคะท่าน องค์นี้มาพร้อมเลี่ยมกรอบเลยนะคะ เป็นพระเนื้อผงนะคะ สภาพนะคะ สวยสมบูรณ์ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ ไม่มีบิ่นไม่มีแตกหักนะคะท่าน นี่ค่ะ รับชมพิจารณาไปพร้อมๆกันเลยนะคะ หนูถ่ายจากกล้องสดเลยนะคะ ลงให้เห็นรายละเอียดผิวพระชัดเจนค่ะ ขอแบ่งปันนะคะที่ เจ็ดร้อยห้าสิบ บาทเท่านั้นค่ะคุณท่านองค์นี้นะคะ ขึ้นคอบูชาได้สวยๆเลยนะคะ พร้อมหูห่วงนะคะ เจ็ดร้อยห้าสิบ บาทเท่านั้นค่ะ ท่านใดได้องค์ไหนไปในวันนี้หนูขอแสดงความยินดีด้วยนะคะ ปิดให้ทันกันค่ะ ถัดมานะคะมากันที่รายการที่เก้าค่ะ รายการที่เก้ารายการนี้นะคะ เป็นเหรียญหลวงปู่โต๊ะนะคะ พระครูวิริยกิตินะคะ หลวงปู่โต๊ะวัดประดู่ชิมพีนะคะท่านเหรียญนี้นะคะ มาพร้อมเลี่ยมกรอบค่ะ ผิวสวยงดงามเลยนะคะ เป็นปีหนึ่งเจ็ดนะคะท่าน รายการนี้เป็นปีหนึ่งเจ็ดนะคะ ด้านหลังเป็นหลังยันตรีค่ะ รายการนี้ขอแบ่งปันที่ เจ็ดร้อยห้าสิบ บาทเท่านั้นค่ะท่าน เจ็ดร้อยห้าสิบ บาทนะคะ พระครูวิริยกิตินะคะ ใบหน้าท่านคมชัดนะคะ ดวงตาท่านนะคะ เห็นเป็นเม็ดกลมเลยนะคะท่าน นี่ค่ะ เจ็ด ร้อยห้าสิบ บาทเท่านั้นค่ะ ถัดมานะคะมากันที่รายการที่สิบค่ะ รายการที่สิบรายการนี้นะคะ เป็นพระราชสังวรพิมลหลวงปู่โต๊ะนะคะ เพชรรุ่งโรจน์นะคะท่านมหาพุทธภิเษกนะคะ วัดประดู่ฉิมพีกทมค่ะ มาพร้อมกล่องเดิมเลยนะคะ นี่หนูไม่แน่ใจว่าเขาเรียกว่าอะไรนะคุณท่าน นี่ค่ะ ขอแบ่งปันนะคะที่สี่ร้อยบาทพร้อมส่งเท่านั้นค่ะ สี่ร้อยบาทนะคะ หลวงปู่โต๊ะนะคะ อักขระชัดเจนนะคะท่านใบหน้าท่านคมชัดนะคะ ด้านหลังนะคะท่านเป็นหลังยันนะนะคะ วัดประดู่ฉิมพีค่ะ ขอแบ่งปันนะคะที่สี่ร้อยบาทเท่านั้นเลยค่ะคุณท่าน รายการนี้นะคะ เป็นเพชรรุ่งโรจน์นะคะ ถัดมาค่ะมากันที่รายการที่สิบเอ็ดค่ะ รายการที่สิบเอ็ดรายการนี้นะคะ เป็นหลวงพ่อไปนะคะท่านวัดกำแพงบางขุนเทียนกทมรุ่นที่หนึ่งนะคะ มาพร้อมกล่องเดิมค่ะ เป็นหล่อโบราณนะคะ รายการนี้นะคะท่านขอเปิดแบ่งปันนะคะ ที่สี่ร้อยบาทเท่านั้นค่ะท่าน สี่ร้อยบาทพร้อมส่งนะคะ รายการนี้นะคะ หลวงพ่อไปนะคะ หลวงพ่อไปเป็นเหรียญหล่อโบราณนะคะ สี่ร้อยบาทพร้อมส่งเท่านั้นค่ะ ปิดให้ทันกันนะคะท่านพร้อมกล่องเดิมเลยนะคะ ท่านใดได้ไปขอแสดงความยินดีด้วยนะคะท่าน ถัดมาค่ะมากันที่รายการที่สิบสองค่ะ รายการที่สิบสองรายการนี้นะคะ เป็นพระปิดตาหลวงปู่ทิมอิสริโกวัดระหารไร่นะคะ ตำบลระหารไร่อำเภอบ้านค่ายจังหวัดระยองเป็นปีสองห้าหนึ่งแปดค่ะ ปิดตามหาอุดนะคะท่าน หลวงปู่ทิมนะคะ มาพร้อมกล่องเดิมเลยนะคะ โชคดีมากๆเลยนะท่าน ขอแบ่งปันนะคะที่สี่ร้อยบาทพร้อมส่งเท่านั้นค่ะ ปิดตามหาอุดหลวงปู่ทิมนะคะ สี่ร้อยบาทค่ะ นิ้วมือนะคะ พิมพ์คมชัดเลยนะคะ เป็นองค์เล็กนะคะท่านอยู่ในกล่องแบบนี้ค่ะ ปิดตามหาอุดค่ะ ด้านหลังเป็นหลังยันยุ่งนะคะ นี่ค่ะ หลังหลวงปู่ทิมนะคะท่าน สี่ร้อยบาทเท่านั้นค่ะ ท่านใดศรัทธาสนใจนะคะ อยากเก็บไว้ศึกษาหรือสะสมนะคะท่าน โทรเข้ามาได้เลยค่ะ ถัดมานะคะมากันที่รายการที่สิบสามค่ะ รายการที่สิบสามรายการนี้นะคะ เป็นพระนาคปกนะคะ ครบแปดรอบหลวงปู่ทิมอิสริโกนะคะท่าน พญานาคนะคะ เจ็ดเศียรนะคะ ที่ระลึกนะคะ แปดรอบค่ะ พญานาคเจ็ดเศียรนะคะท่าน เป็นเนื้อเปียกทองนะคะ มาพร้อมเลี่ยมค่ะ ขอแบ่งปันที่เจ็ดร้อยห้าสิบบาทเท่านั้นค่ะท่าน เจ็ดร้อยห้าสิบบาทนะคะ เป็นไตรมาสปีหนึ่งแปดค่ะ หลวงปู่ทิมไตรมาสปีหนึ่งแปดนะคะ เจ็ดร้อยห้าสิบบาทเท่านั้นค่ะ เส้นคมชัดเลยนะคะ ผิวพระนะคะเดิมๆค่ะ ไม่ไม่สึกไม่มีรอยขีดข่วนนะคะท่าน เจ็ดร้อยห้าสิบค่ะ ถัดมานะคะมากันที่รายการที่สิบสี่ค่ะ รายการที่สิบสี่รายการนี้นะคะ เป็นนั่งพานนะคะท่าน ฉลองอายุครบแปดรอบนั่งพานหลวงปู่ทิมปีหนึ่งแปดค่ะ ขอแบ่งปันนะคะที่ห้าร้อยห้าสิบบาทเท่านั้นค่ะท่าน ห้าร้อยห้าสิบบาทนะคะ ปีหนึ่งแปดนะคะ ผิวสวยๆเลยนะท่านถ่ายจากกล้องสดค่ะ รับประกันของสวยตรงตามคลิปวิดีโอแน่นอนของท่านแบ่งปันที่ห้าร้อยห้าสิบบาทเท่านั้นนะคะ นี่ค่ะ วัดระหารไร่จังหวัดระยองค่ะ สวยมากเลยนะคะ ห้าร้อยห้าสิบบาทค่ะ ถัดมานะคะมากันที่รายการที่สิบห้าค่ะ รายการที่สิบห้ารายการนี้นะคะท่านเป็นพระปิดตามหาเสน่ห์นะคะ ของหลวงปู่โต๊ะนะคะ มาพร้อมเลี่ยมเลยนะท่าน นี่ค่ะ หลวงปู่โต๊ะวัดประดู่ฉิมพีนะคะ งดงามมากเลยนะท่านหลวงปู่โต๊ะนะคะ เป็นปิดตามหาเสน่ห์นะคะ ขอแบ่งปันที่ห้าร้อยห้าสิบบาทเท่านั้นค่ะ ห้าร้อยห้าสิบบาทนะคะ เนื้อผงใบลานนะคะท่าน พิมพ์ชัดๆเลยนะคะ ยิ่งลงกล้องยิ่งเห็นรายละเอียดผิวพระชัดเจนค่ะ หนึ่งพัน ขออภัยด้วยนะคะท่าน ห้าร้อยห้าสิบบาทเท่านั้นค่ะ ถัดมานะคะมากันที่รายการที่สิบหกค่ะ รายการที่สิบหกรายการนี้นะคะ เป็นพระปิดตาหลวงปู่โต๊ะวัดประดู่ฉิมพีนะคะ เป็นปิดตาจัมโบ้รุ่นที่หนึ่งค่ะ เนื้อผงใบลานแช่น้ำมนต์นะคะท่านมาพร้อมเลี่ยมเลยนะคะ นี่ค่ะลงอ่าลงกล้องให้ชมกันนะคะ เส้นผงเกศานะคะ เนื้อแช่น้ำมนต์ค่ะ องค์สวยๆแบบนี้เลยนะคะท่านไม่ควรพลาดนะคะ งดงามมากค่ะ มาพร้อมเลี่ยมเลยนะคะ รายการนี้ขอแบ่งปันนะคะที่หกร้อยห้าสิบบาทเท่านั้นค่ะท่าน หกร้อยห้าสิบบาทนะคะ ด้านหลังนะคะท่านเป็นหลังยันตรีค่ะ วัดประดู่ฉิมพีนะคะ หลังยันตรีค่ะ เส้นผงเกศานะคะ หกร้อยห้าสิบบาทค่ะ ปิดให้ทันกันค่ะ ถัดมานะคะมากันที่รายการที่สิบเจ็ดค่ะ รายการนี้นะคะเป็นเหรียญหลวงปู่โต๊ะนะคะท่านมาพร้อมเลี่ยมกรอบเก่านะคะ ด้านหลังนะคะเป็นหลังยันตรีนะคะ พระสังวรพิมลหรือหลวงปู่โตะนะคะ เหรียญเดิมๆเลยนะท่าน นี่ค่ะเลี่ยมกรอบนะคะ โบราณนะคะ องค์นี้ขอแบ่งปันนะคะที่ห้าร้อยห้าสิบบาทเท่านั้นค่ะ ห้าร้อยห้าสิบบาทนะคะ ตัวอักษรอักขระชัดเจนค่ะ ถัดมานะคะท่านมากันที่รายการที่สิบแปดค่ะ รายการที่สิบแปดรายการนี้นะคะ เป็นเหรียญหลวงพ่อแดงนะคะท่านวัดเขาบันไดอิฐนะคะตำบลไร่ส้มอำเภอเมืองจังหวัดเพชรบุรีนะคะเหรียญฉลองสมณศักดิ์นะคะท่าน มาพร้อมกล่องเดิมๆเลยเลยนะคะ ขออภัยด้วยนะคะท่าน นี่ค่ะ ด้านหน้ากล่องนะคะอักขระตัวอักษรไว้ชัดเจนค่ะขออนุญาตเปิดให้ชมกันเลยนะคะ พระครูยานวิลาศนะคะหรือเหรียญหลวงพ่อแดงนะคะอายุแปดสิบสองปีค่ะท่าน ปีสองห้าศูนย์สามนะคะใบหน้าท่านชัดนะคะตามสภาพเลยนะคะ หากกล้องเบลออย่างไรต้องขออภัยคุณท่านด้วยนะคะเดี๋ยวหนูปรับให้ชัดๆเลยนะคะ ให้ชมด้านหลังกันค่ะท่าน หลวงพ่อแดงนะคะรายการนี้ขอแบ่งปันนะคะที่ห้าร้อยบาทพร้อมส่งเท่านั้นค่ะ เหรียญพ่อแดงนะคะห้าร้อยบาทเท่านั้นเลยนะคะท่าน ขออนุญาต ปิดนะคะท่านถัดมาค่ะมากันที่รายการที่สิบเก้าค่ะ รายการที่สิบเก้ารายการนี้นะคะเป็นพระปิดตาหลวงปู่โตะนะคะท่านเป็นพิมพ์จัมโบ้รุ่นที่หนึ่งค่ะ องค์นี้นะคะเป็นเนื้อผงเกสรนะคะท่าน สีนะคะจะเป็นเอาออกสีเหลืองๆแบบนี้นะคะเนื้อผงเกสรมาพร้อมเลี่ยมกรอบเลยนะคะขึ้นคอบูชาได้สวยๆค่ะท่าน นี่ค่ะนิ้วมือท่านชัดนะคะ สิบนิ้วนะคะท่านปิดตานะคะเป็นที่นิยมนะคะ ไม่ควรพลาดค่ะ รุ่นที่หนึ่งองค์นี้ขอเปิดแบ่งปันนะคะที่แปดร้อยบาทพร้อมส่งเท่านั้นค่ะท่าน แปดร้อยบาทนะคะด้านหลังนะคะเป็นหลังยันตรีนะคะ หลวงปู่โตะวัดประดู่ฉิมพีเขาท่าน แปดร้อยบาทเท่านั้นค่ะ ถัดมานะคะมากันที่รายการที่ยี่สิบค่ะ รายการที่ยี่สิบรายการนี้นะคะเป็นเหรียญพระอาจารย์ฟั่นอาจาโรนะท่านมาพร้อมเลี่ยมกรอบเลยนะคะ อักขระตัวอักษรชัดเจนนะคะเป็นเนื้อเปียกทองนะท่าน รายการนี้ขอแบ่งปันที่เจ็ดร้อยห้าสิบบาทเท่านั้นค่ะ เจ็ดร้อยห้าสิบบาทนะคะเหรียญพระอาจารย์ฟั่นรุ่นแรกนะคะศิษย์ทอสร้างถวายค่ะคุณท่านวัดป่าถ้ำขามจังหวัดสกลนครนะคะเจ็ดร้อยห้าสิบบาทเท่านั้นค่ะ ถัดมานะคะมากันที่รายการที่ยี่สิบเอ็ดค่ะ รายการนี้นะคะเป็นพระปิดตาหลวงปู่เอี่ยมนะคะท่าน วัดสะพานสูงนะคะ เป็นองค์ลงรักปิดทองนะคะ มาพร้อมเลี่ยมเลยนะคะ นี่ค่ะคราบทองนะคะเห็นชัดเลยนะคะท่าน องค์นี้ขอเปิดแบ่งปันที่หกร้อยบาทพร้อมส่งเท่านั้นค่ะ หกร้อยบาทเท่านั้นเลยนะคะท่าน ปิดตาหลวงปู่เอี่ยมนะคะ ถัดมาค่ะมากันที่รายการที่ยี่สิบสองค่ะ รายการนี้นะคะเป็นพระปิดตาผงพายกุมารนะคะ หลวงปู่ทิมอิสริโกวัดระหารไร่จังหวัดระยองค่ะท่าน ได้มาพร้อมกล่องเดิมเลยนะคะท่านดูสภาพกล่องนะคะ พระบ้านพระเก่าเก็บสะสมนะคะ หนูขออนุญาตเปิดองค์พระให้ชมกันค่ะ ปิดตาหลวงปู่ทิมนะคะท่านเนื้อผงนะคะ นี่ค่ะคราบผิวพระเดิมๆเลยนะคะ ขึ้นตามซอกองค์พระเลยนะคะท่าน องค์นี้นะคะขอแบ่งปันนะคะที่สี่ร้อยบาทพร้อมส่งเท่านั้นค่ะ สี่ร้อยบาทเท่านั้นนะคะท่าน ด้านหลังนะคะ ปิดให้ทันกันนะคะ สี่ร้อยบาทเท่านั้นค่ะ ขออนุญาตนะคะท่าน ถัดมานะคะมากันที่รายการที่ยี่สิบสามค่ะ รายการสุดท้ายของวันนี้แล้วนะคะ ขอปิดท้ายด้วยนะคะ เป็นพระกริ่งนะคะ หลวงปู่ทิมอิสริโกค่ะ พิธีเททองปลุกเสกนะคะ ปีสองห้าหนึ่งเจ็ดของท่าน ได้มาพร้อมกล่องเดิมๆเลยนะคะ กริ่งองค์นี้นะคะ องค์สุดท้ายแบ่งปันกันเลยนะคะ ที่สี่ร้อยบาทพร้อมส่งเท่านั้นค่ะ สี่ร้อยบาทเท่านั้นนะคะท่าน นี่ค่ะ พิมพ์คมชัดเลยนะคะ ใบหน้าท่านเต็มนะคะท่านเป็นทองเหลืองนะคะ สี่ร้อยบาทเท่านั้นค่ะ เวลาเขย่านะคะท่านจะมีเสียงกริ่งนะคะ นี่ค่ะ เวลาเขย่ามีเสียงนะคะ ใต้ฐานนะคะท่านตอกโค้ดนะคะ หลวงปู่ทิมค่ะ สี่ร้อยบาทพร้อมส่งเท่านั้นค่ะ สำหรับวันนี้นะคะ ต้องขอขอบคุณทุกท่านมากเลยนะคะ ที่เข้ามารับชมช่องปัญญาค่ะ หากรับชมคลิปวิดีโอจบแล้วนะคะท่าน สนใจศรัทธา อยากเช่าบูชารายการไหนนะคะ ให้คุณท่านแจ้งปิดเป็นหมายเลขได้เลยค่ะ หนูจะเขียนหมายเลขกำกับใต้องค์พระชัดเจนนะคะ โทรเข้ามาสอบถามพูดคุยกันได้เลยค่ะ แม่ค้าใจดีคุยง่าย เบอร์โทรศัพท์เดี๋ยวหนูจะเขียนไว้ใต้คลิปให้อีกทีนะคะ ท่านใดมีไลน์สามารถแอดไลน์ทางเบอร์โทรได้เลยค่ะ ฝากคุณท่านนะคะ กดติดตามช่องปัญญากันให้ด้วยนะคะ จัดส่งฟรีมีบริการเก็บเงินปลายทางค่ะคุณท่าน สำหรับวันนี้นะคะ ขอบพระคุณมากๆค่ะ ไว้พบกันใหม่ใน อี พี หน้านะคะ สวัสดีค่ะ